เคยได้ยินไหมครับ ระบบเทรดที่สามารถทำกำไรได้ในทุกสภาวะตลาด มันมีอยู่จริงไหม มันทำได้จริงไหม อยากรู้เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน เรื่องนี้ผมเองมีความเชื่ออยู่ว่ามันไม่มีหรอกครับ ระบบเทรดแบบนั้นนะที่มันจะทำให้เราได้กำไรตลอดไปนะครับ เราก็ใช้วิธีการเพียงวิธีเดียวในการเข้าไปเก็งกำไรหรือไปลงทุนนะครับ ไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าตลาดทั้งตลาดเนี่ยไม่ต่างอะไรกับสภาวะของฤดูกาลที่มีหลากหลายฤดู ดังนั้นเนี่ยการจะมากำหนดกฎเกณฑ์โดยใช้นิยามหรือความหมายอันใดอันหนึ่งนะครับในการไปกำหนดว่าตลาดแบบนี้ต้องเทรดแบบนี้มันคงจะไม่สามารถทำได้ เรื่องนี้ขอยกตัวอย่างกับเรื่องที่เป็นเรื่องเล่าโบราณที่เรียกว่าเรื่องของตาบอดคลำช้าง เหมือนยังไงครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับเทรดเดอร์นะครับ คือตาบอดคลำช้างเนี่ยเรื่องของมันก็คือมีคนตาบอดอยู่กลุ่มนึงนะครับ มีโอกาสไปคลำช้าง แล้วก็ได้อธิบายถึงสิ่งที่ตัวเองได้สัมผัส คนที่ไปคลำเจอหางก็บอกว่าช้างอาจจะตัวเล็กเหมือนงู คนที่คลำไปเจอตัวงวง อาจจะบอกว่าช้างตัวยาว แล้วก็มีความเหมือนงูตัวใหญ่ๆ คนหนักกว่านั้นคือคนที่ไปคลำเจองาช้าง อาจจะเข้าใจช้างผิด และมองว่าช้างเหมือนแรดก็เป็นได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการที่เราพยายามตีความอะไรไปกับเรื่องที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจภาพรวมทั้งหมด อย่างเช่นช้างทั้งตัวเนี่ยเราเองตาดีๆเนี่ยเราก็รู้ว่าช้างมีรูปร่างหน้าตายังไงถูกไหมแต่ในขณะที่คนตาบอดที่ไปคลำเนี่ยเขาก็เข้าใจเพียงแค่ในจุดที่เขาได้สัมผัส ไม่ต่างอะไรกับเทรดเดอร์เราหรอกครับที่เราเองอ่ะก็ตีความตลาดทั้งตลาดกับสิ่งที่เราได้สัมผัสหรือเปล่า กับระบบเทรดระบบใดระบบหนึ่งตีความไปกับสัญญาณการเทรดหรือเทคนิคในการเทรดเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งหรือเปล่าและบางคนซ้ำไปกว่านั้นคือพยายามตีความภาพตลาดทั้งตลาดเป็นเรื่องที่สามารถสรุปได้ในเพียงแค่ประโยคประโยคเดียว ก็จะประสบเหตุดังที่กล่าวไว้ตอนแรกว่าระบบเทรดที่ดีที่สุดมันไม่มีหรอกครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณต้องรู้ภาพรวมของตลาด หรือภาพรวมของช้างทั้งตัวก่อน ถึงจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วช้างหรือตลาดเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาแบบใด ยกตัวอย่างเช่นการเทรดด้วยวิธีการหนึ่งที่นิยมมากก็คือการเทรดโดยการใช้ indicator indicator เนี่ยหลักๆมันจะมีตั้งแต่ indicator ที่บอกแนวโน้มหรือเทรนด์แล้วก็ indicator ที่วัดการแกว่งตัว อย่างแบบที่วัดการแกว่งตัวอย่าง แมค ดี อย่างเงี้ยมันก็จะใช้ได้ผลในช่วงตลาด sideway มีขึ้นมีลง หรืออย่าง indicator จำพวกเทรนด์อย่างเช่น moving average เนี่ยจะใช้ได้ผลดีเฉพาะช่วงที่ตลาดเป็นเทรนด์จัดๆ เช่นขาขึ้นหรือขาลง เห็นไหมครับ แค่ indicator อย่างเดียวเนี่ยยังไม่สามารถที่จะใช้ได้ในทุกสภาวะตลาดเลย แล้วจะแปลกอะไรครับที่มันจะไม่มีระบบอะไรสมบูรณ์แบบจนกระทั่งสามารถเทรดได้ทุกสภาวะตลาดนั่นเอง วิธีการแก้ไขก็คือเราเองเนี่ยเลิกโฟกัสเถอะครับในเรื่องของระบบนั้นระบบนี้สัญญาณแบบนั้นแบบนี้ผมอยากให้เรามาโฟกัสในเรื่องของการมองภาพรวมของตลาดทั้งตลาดหรือช้างทั้งตัวก่อนโดยการทบทวนแล้วก็ฝึกฝนในเรื่องของพื้นฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฝึกดูแนวโน้มแนวรับแนวต้านการฝึกดูราคาการฝึกดูเรื่องของสัญญาณประกอบ indicator ต่างๆโดยพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยหล่อหลอมพัฒนาไปสู่การอ่านภาพตลาดหรืออ่านภาพช้างทั้งตัวได้ชัดเจนยิ่งขึ้นในอนาคต นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้เทรดเดอร์ทุกคนที่ได้ฟังลองไปปรับใช้ดูและขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรในตลาดและพบกันครับ